เซตค่ากล่อง GS ฟังก์ชัน F0-02
Okay, let's go.
โหมดเลือกแหล่งจ่าย เซตค้าง F0 Show Enter F0-00 Show Enter ตั้งรหัส 12 เพื่ออนุญาตให้ผู้ใช้งานเข้าไปแก้ไขข้อมูลภายในได้ Enter F0-00 Show กดปุ่ม Up 2 ครั้ง Enter 0 สามารถตั้งค่าได้ 3 ระดับ มี 0 เลือกแหล่งจ่ายอัตโนมัติ 1 เลือกแหล่งจ่ายจาก DC หรือ ซัพพลาย 2 เลือกแหล่งจ่ายเป็นแผงโซล่าเซลล์ 3 เลือกแหล่งจ่ายเป็นไฟ 3 เฟส แนะนำให้ตั้งค่า 0 เลือกแหล่งจ่ายอัตโนมัติ ไม่ว่าจะจ่ายแหล่งจ่ายใดเข้ามาที่กล่องให้กล่องเลือกอัตโนมัติแล้ว Enter เซตค้างเพื่อออกจากเมนู